สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมได้ไปซื้อแปรงสีฟันมาใหม่ ก็เพิ่งเคยใช้แบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ อยากจะลองใช้ดู เขาบอกว่ามันเป็นแปรงสีฟันที่ใช้กับแบตเตอรี่นะ ก็คือน่าจะเป็นถ่านนะครับ ใช้ถ่านนะครับ พลังงานถ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นยังไงก็ลองมาดูกันครับ เพิ่งซื้อมาเลย เดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องดูนะ ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน นี่ข้างในหมดแล้วนะทุกคน ข้างในเขาจะจะมาเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนเขาก็จะแพ็คมาดีหน่อย อันนี้เดี๋ยวผมลอง นี่ มาแกะกันสดๆเลยครับผม มีถ่านให้ด้วยครับ สองก้อนอยู่ในนี้ เดี๋ยวนะ ค่อยๆแกะ โอเค ถ่านออกมาแล้วฮะ ก็ แล้วก็แกะตรงนี้ นี่ไง นี่ออกไหม ดูหน่อยสิ อันนี้ก็ออก ข้างในจะมีคู่มือนะครับ เหมือนคู่มือการใช้งาน เป็นภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะ มีภาษาอะไรเนี่ย ผมไม่ไม่มั่นใจ ไม่รู้ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นตัว ตัวแปลงใช่ไหมเออ ตัวแปลงแหละ เนี่ย ตัวแปลงนี่นะครับ ตัวแปลง ตัวแปลงสีฟัน ตัวมอเตอร์ เขาเรียกว่ามอเตอร์แปลงนะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะลองใช้แปรงสีฟันที่เป็นแปรงสีฟันที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ อันนี้เป็นตัวตัวแปลงของเขา เมื่อกี้เป็นตัวมอเตอร์นะ อันนี้มอเตอร์นะครับ ก็นี่ เรามาลองแกะกันเลยครับ เราแกะแล้วก็ประกอบให้ทุกคนได้ดูเลย ในคลิปเดียวนี่แหละนี่นะฮะ ไขข้อสงสัยให้กับหลายคนนะครับ ว่าแปรงสีฟันแบตเตอรี่ใช้งานยังไง นี่นะครับ เหมือนในตัวแปรงเขามีเหมือนเข็มอะไรด้วยนะ น่าจะเป็นเข็มของของตัวนี้แน่ๆเลยนะครับ ที่เอาไว้เกี่ยวหมุน ผมว่านะ แล้วก็ในข้างนี้จะมีไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนลูกยางหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ยาง เป็นพลาสติกใส่ตรงนี้แน่ๆ อ่า ใช่จริงๆด้วยครับ เป็นสีแถบสี แล้วก็อ่าเสียบเข้าอย่างนี้เลยครับผม ก็ เดี๋ยวนะ เรามาแกะ นี่นะฮะ ตัวนี้เลย ทุกคนดูนะ อ่า ตัวนี้เขาบอกว่าต้องบีบ ต้องบีบสองข้างนี้นะ ในการแกะฐาน ฐานจะอยู่ด้าน ด้านหลังนะ บีบสองอันพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็ดึงออกตรงๆ นี่นะฮะ แล้วก็ฐานนะครับ ตัวสัญลักษณ์ฐานมันจะมีอยู่ตรงนี้นะ เขาจะบอกว่าอันนี้คือขั้วบวก อันนี้คือขั้วลบ แล้วก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือทางนี้ บวกก็คือทางนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ อันนี้คือขั้ว ขั้ว เดี๋ยวนะ ใส่ให้ถูกก่อน โอเค บวกลบจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เช่นเดิมครับ ปิดเข้าไปเลย อ่า มันจะดังกรอบ ทีนี้เรามาลองกันดู ดูแปรง เฮ้ย หมุนนะ ทุกคน มันจะหมุนอย่างนี้นะ กล้องผมไม่ ไม่ชัดอะ แต่ว่าไม่เป็นไร ให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็น นี่นะครับ ก็ เป็นแปรงสีฟัน ใช้พลังงานถ่านนะ ก็ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปสั่งเอา ของ Oral-B นะครับ มาตรฐานแน่นอน ดูเสียงฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับผม